ขอได้นะ เพราะว่าถ้าหมดคิว ผมคิดว่าน่าจะ น่าจะไปเล่นเซอร์ เออ จะได้แบบว่าไม่เครียดมาก ไม่อยากโดนลุม
ยี่สิบเองหรอครับพี่
ยี่สิบเอง เออ ใช่ไหม ยี่สิบเอง เดี๋ยวยี่สิบ เฮ้ย อื้อหือ เฮ้ยอย่าอย่าจุก
หนึ่งแดงเขียวเท่านั้นคิลเลอร์ตาหนึ่งประมาณ
อย่าจุก
สิบห้าถึงยี่สิบ
เออ
นาที
จริง ตาหนึ่งนานอยู่นะ เออ ผมจัดการไอ้หือแล้ว เฮ้ย ใครวิ่งมาข้างหลัง เออ วิ่งมาข้างหลังทำไม ไอ้หือ ไอ้หือ
แมวน่ารัก
นี่ไง เห็นไง แมวน่ารักใช่ไหมคุณแพรว แบ๊วแบ๊วนิดนึง อืม พยาบาลเข้าเวรแล้วค่ะ เฮ้ย อย่าฮิวตรงนั้นนะเว้ย เข้าใจเปล่า เฮ้ย นั่น อืม เฮ้ย อื้อหือ
แต่เก้าอี้สู้ชีวิต
พี่สู้ชีวิตมาก อืม ผมไล่หมด ตีทุกคน นั่นแน่ โอ้โห มันเข้าไปในนี้ ไม่อยากเข้าไป ปล่อยไป อืม ไอหือ โดน ไอหือ ไอหือ นะ ทุกคนอ่านเหมือนผมปะ หือเนาะ <laughs> อ่าเข้าไปในนั้นมันก็หิวไม่ได้นะในนั้น อืมโดนหนึ่งที
หือก็หือ
อืมโดนหือก็หือนะ เอ เห็นรอย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อย่าวิ่งไปวิ่งมาลูก เอ้า เฮ้ย โอ้โห น่าแน่บอกให้เพื่อน เฮ้ยมันวิ่งไม่ไปตรงบันไดอ่ะ เออมาคนนี้ก็ได้มา บล็อกให้กันอยู่นั่นแหละมา เออ จบจบไอ้ฮือ ไม่น่ามีปักหลังอยู่แล้วนะมัน น่านานแล้วครับ เออ อืมหนึ่งที ร้ายนะ โอ้ย ไกลไปหน่อย อุ้ยโอ้โหนึกว่าจะแบบว่าเล่นลิ้น เฮ้ย ติดหิน โอ้ อืม อืม อืมโดน มาครับ รอบท้ายยัง คนนั้นเข้าประตูมิจิไปแล้ว อ่ะ แผนนี้แล้วกัน ผมคิดว่าเขาน่าจะเข้าประตูมิจิตรงนู้น <laughs> บอกแล้วบอกแล้วต้องอยู่ตรงนี้ <laughs> เพราะว่าเขายังไม่สร้างรูอื่นอ่ะเอ้ย
ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ยังจะรอดอีกเหรอ เฮ้ยคนนี้หลุดฮุกมาว่ะ มา โอ้ยเข้าไปอีกอ่ะมา เขาก็เข้าไป เราเข้ามันออก หลายเกิน เฮ้ย จะฮิวเหรอ จะฮิวเหรอ เอออุ้ยมันกระตุกด้วยว่ะเมื่อกี้ ปักหลังปะ
สวย
เอ้ยปักหลังอีก เฮ้ย โอ้โห โอ้โหมองไม่เห็นเลยเลยทุกคน มองไม่เห็นควันสองอัน เอ้า อยู่ไหน เออเออ เออสักทีโห โอ้ย เม็ดเยอะจริงๆ ก็จะเรียก
แพงมาก
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับโดเนทด้วยนะขอบคุณครับ ขอบคุณน้องโอมขอบคุณใจส้มครับ เก่งมากเก่งมากเก่งมากเก่ง โอเค
ขอบคุณเหรียญค่ะ
ขอบคุณเหรียญนะครับ ขอบคุณแจกเหรียญด้วยนะคุณแพรวกับคุณอาชีนะครับขอบคุณครับ ปึ๊บ ขอบคุณครับคุณคุณอลิสาด้วยนะคุณกุหลาบครับสวัสดีนะครับคุณกุหลาบสองอันครับ ขอโมลี่หน่อยนะ นะขอโมลี่หน่อยนะ
ไม่ทันเหรียญแง่
ไม่ทันเลยเอาไม่เป็นไรคุณพี่ เมื่อไหร่เขาจะยอมสักที
คนสวยคนหล่อมาใหม่หลายคนเลยแวะคุยกันก่อนได้นะคะคิวคิวเขาเหงา
จริงคนสวยคนหล่อมาเต็มไปหมดโอ้โห สวัสดีนะครับคนสวยคนหล่อทุกคน สวัสดีนะครับสวัสดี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 ครับ มาครับมาคนนี้มาเร็วจะโมลิเมื่อไหร่ โมลิแบบอย่างนี้แหละมิติพิศวงนี่แหละ เออ เออ โอ้ยมือเป็นกระดูกเลยดูดิ โคตร skeleton โอ้โหเรียบร้อยเค้ก จีจีครับ โอ้ไม่อยากให้เขาเสียเวลาแล้วคนนั้นเขาดิ้นอ่ะเขาไม่ยอมยอมแพ้เขาเอาแต้ม แบบทุกเม็ดอ่ะ เอาแต้มทุกเม็ดเลยจริงๆ
พวกตัวเก่าๆจะเป็นโมริแบบมุมมองบุคคลที่หนึ่ง
อืมแต่เมื่อกี้ เอ่อแท็บมีแท็บตัวหนึ่งแล้วไม่ใช่บุคคลที่หนึ่งครับคุณนอร์แมนผมเห็นแล้ว แปลว่าเขาปรับแท็บ หรือว่าแท็บเป็นงั้นอยู่แล้ววะ งงวะเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดู เนี่ยมันเห็นเป็นอย่างนี้
นอตตี้แบร์หรอ
ไม่ไม่อันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยครับ เนี่ย อันนี้คืออันปกติเห็นเป็นอย่างนี้แต่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าเรามุมมองบุคคลที่หนึ่งไปตีอ่ะ
แล้วเรดละครับ